สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ น้องกับป๊าป๊ากับน้องพอใจเรามาเดินเล่นที่ ที่ที่ป่านะคะ แต่ว่าป๊าป๊าพามาดูตรง ตรงบ่อน้ำสระน้ำที่มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นธารน้ำที่มันเป็นน้ำแข็งอะค่ะ แล้วเราก็สามารถเดินได้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงที่น้องยืนอยู่นี่เป็นน้ำนะคะ ข้างล่างค่ะ น้ำลึกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหิมะ แต่ว่าข้างล่างนี้จะเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ เนี่ย จะลื่นนะคะ ถ้าตรงที่เป็นน้ำแข็งมันจะลื่น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหิมะมันจะไม่ลื่น เราจะเดินได้อะค่ะ พอใจค่ะ สวัสดีค่ะนายลูกป๊าป๊า
Hello.
สวัสดีค่ะ
She want to go back to ice.
ระวังลื่นนะลูก
ไม่ลื่นค่ะก็ตาโค้งโค้งโค้งอาทิตย์
Hmm?
นี่ค่ะ ผู้คนก็จะออกมาเล่นมาสูดอากาศนะคะ เพราะว่าวันนี้ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ แสงแดดดีด้วยค่ะ น้องปิดผ้า ปิดปากแล้วค่ะ เพราะว่าเย็นแล้วก็หนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ ถ้าใครที่เขามีรองเท้าสำหรับเล่นไอ้สเก็ตนะคะ เขาก็เอามาเล่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ละครอบครัวเขาก็จะมาปิกนิกกันเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบแปดองศานะคะ หนาวมากนะคะเพื่อนๆคนที่นี่นะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นวันครอบครัวนะคะ แต่ถ้าเกิดมีแดดอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชวนกันออกมาเดินข้างนอกบรรยากาศสวยมากเลยนะคะวันนี้แดดดีมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะสำหรับครอบครัวน้องนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็จะใช้เวลาวันว่างด้วยกัน ถ้าเกิดแดดดีเราก็ออกเดินข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ บางวันเราก็ไปช้อปปิ้ง ซื้อของมาไว้ทำอาหารนะคะ ก็การใช้ชีวิตที่สวีเดนนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่หวือหวามากมายนะคะ
Det hund.
ก็คือจะใช้ชีวิตแบบง่ายๆแบบธรรมดากันที่เนี่ยค่ะ
Det
ส่วน มากจะเป็นการใช้ชีวิตในแบบรูปแบบของครอบครัว
Nej, det är hund. Nej, det är hund.
แล้วก็คือแบบมันจะไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ คือเราอยากไปเล่นกับใครเราก็ไปเล่นได้
Om det stod
เดินเล่นได้อะไรเงี้ย แต่ที่เนี่ย ก็คือถ้าเกิดเราจะไปเล่นที่ไหนนะคะ คือเราต้องมีการนัด กันหรือว่าจะไปกินข้าวบ้านเพื่อนหรือมีปาร์ตี้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีนัดกันนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆฉันอยากไปฉันก็ไปอะไรเงี้ยค่ะ
Kan vi båda här?
เมื่อกี้น้องเดินมาถึงตรงนี้ น้องเกือบลื่นนะคะ เพราะมันเป็นน้ำแข็ง กินน้องพอใจเขาจะสไลด์ไหนทำสิลูก
Pappa, backa! Kom med den hunden.
Ser jag inte det.
Lovar du?
Jag lovar det. Här är det säkert.
Titta på mig. Titta.
อุ้ยพอยืนได้สักพักนึงก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ เหมือนว่าร่างกายอุณหภูมิมันปรับได้แล้วหรือเปล่าคะเนี่ย
Och
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าเปิดสีฟ้าครามเลยอะ
go.
แสงแดดสะท้อนกับหิมะระยิบระยับเลยค่ะ
Oh my god.
พอใจดูนี่ ดูแม่เตะ ดูแม่เตะอันนี้มันจะขึ้นเป็นเม็ดอย่างสวยเลยอะ แม่ดูดิ เออสวยมากเลยอะ
อย่ามาเตะใส่
เห็นไหมล้มแล้ว
เพราะว่าป๊า
เดี๋ยวขาตั้งไว้ค่ะ
ถ้าโทรศัพท์ตกหนูไม่ ชอบนะ ป๊าป๊า telefonen ramlar ner dit jag som köper ny. Mamma kom. Pappa, du håller mamma. Pappa, du håller mamma.
อะไรคะ
นี่นะคะก็น้ำแข็ง แม่ Pappa, du håller mamma på iset. Kom!
Mamma, du ramlar.
Pappa, håller mamma.
Visa nu hur mamma ska göra med knäna. You show mamma how to do on knee.
Okay, mamma, go up. I I show you to take like this. I show you first. I show you one.
Ja, men åt andra hållet. På knäna. On knee. Knäna på sig. Som du gjorde på knäna. Knäna. Yeah. Mamma?
Mama, you okay or not? Papa, okay, you tell me now. And then
I'm ready.
Mama, Mama. Now I run. One, two, three. นี่คือน้ำแข็งที่ดีที่สุดเลยนะคะ แม่มาม่าอยู่
Here. Here. Here, mamma.
ดูน้องพอใจเล่นน้ำแข็งสนุกมากเลยนะคะ
ดูนี่นะคะ เพื่อนๆดูกับตาเลยนะคะ ดูทั้งสองตาเลยนะคะ ดูน้องผู้ใจ แล้วมีอันที่สองนะคะ อันที่สอง แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยลื่นนะคะ
เจ็บเข่าไหมลูก
ตรงนี้ดีมากๆเลย แม่จ๋าลองมาทำค่ะปะปะคม คมว่ากากรีสมา
ระวังล้มนะป๊าป๊า careful นะ คนแก่ล้มไม่เหมือนเด็กล้มนะคะ
Okej, jag ska göra igen. Pappa, backa. Titta den. Vänta, igen. Pappa, man kan vara på sidan. Okej, ska jag göra.
Det går lite lättare nu.
One, two,
น้ำมูกไหล
Oh my god, jag är nästan framme.
Yes, this is why I have and if I give you big but
อือฮึ
give give warm inside.
อือฮึ
Pappa.
På din
Gå. Pappa, titta på mig. Först. Jag ska visa dig hur man gör. Först, så. Pappa,
Ja.
där, så. Och sen gör man så. Vi går där borta.
Nej, vi går inte där inne där det är kallt.
เจ็บไหมอะลูกถ้าเจ็บก็บอกป๊าป๊านะไม่ใช่ทำกันแบบ
Oh, oh.
อินติอุ่น
Mer? Igen? Mm. Oh, oh. Är det supergirl?
อ้าวล้มแล้วเนี่ยเห็นไหม
Pappa, kom, gör igen.
Nej,
Jo.
jag är trött nu.
Pappa, kom igen.
En gång till.
Nej.
Jo, en gång till.
Tre.
En gång till.
Tre.
En gång.
Tre. Tre.
Och en och två och
บางครอบครัวเขาก็มาจุดไฟย่างบาร์บีคิวกันนะคะ เพิ่มความอุ่น เจ็บไหมลูก เจ็บตูดไหมน่ะ
Stop, stop.
เจ็บตูดไหม
ไม่เจ็บแต่มันเย็นตูด
เด็กๆก็จะมาเล่นไอซ์ฮอกกี้กันนะคะ เด็กโต
Yeah, but not, no,
วัยรุ่น
My God.
not so safe go there. Oj, stopp, stopp.
Papa.
Nej, nej, gå inte, kör inte där. Oj.
Papa.
Ja.
Kom
Ja.
Så mycket
Så mycket men man kan gå bort dit bort i andra änden.
Look like funny นะป๊า Look like they funny.
Yes. Have a good day, you know, have sunshine and not too cold.
อือหือ
Papa, what a day ยี่อีนะคะก็คือน้ำแข็งที่ป๊าป๊าเจอนะคะป๊าป๊า
Yeah.
kom hit. Vi går kasta den.
Vi går och kastar.
มาดูตรงนี้นะคะ น้อง กับใจกับป๊าป๊า
De kanske går sönder om du kastar.
สามารถเดินเล่น เล่นสเก็ต ได้นะคะ แต่ว่ามันจะลื่นนิดนึงแต่เราไม่ตกนะคะ เห็นไหมคะ มันมันจะเหมือนน้ำแข็งแบบนี้แต่ว่ามันลึกเข้าไปกว่านิดนึง เห็นไหมคะ มันไม่แตกป๊าป๊า kan du testa
Vadå, testa?
Du får bara med den här. Så, så, så.
Nej, jag vill inte ta den.
Okej, pappa, testar du den?
Jag vill testa den här, va?
Pappa.
För den åker jätte, jättebra här.
Oj! Jag ska låta den här vara kvar.
Ja, då får vi ta den där biten och testa dem istället.
Jag tar inte den.
Nej, jag inte ta den.
Jättetungt.
Ja. Vad ska jag göra med den här?
Ta den.
Va?
Ta den.
Ta den.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ หลังจากที่ ป๊าป๊าพาน้องพอใจไปเล่น
เล่นสเก็ต สเก็ต
น้ำแข็งนะคะ
สเก็ตน้ำแข็ง
อืม ค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์มานะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ยังไงแม่น้องก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์เพื่อให้เป็นกำลังใจให้สำหรับ น้องพอใจกับแม่น้องกับป๊าป๊าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
นะคะก็คือน้ำแข็งป๊าป๊าเจอนะคะป๊าป๊าตัวนี้ วิโกคัสค่ะ ไฟตรงๆ แต่เราไม่ตกนะคะ นะคะมันจะเหมือนน้ำแข็งแบบนี้แต่ว่ามันเข้าไปกว่า เห็นไหมคะมันไม่แตกป๊าป๊า